จนที่ทันทุย ไหลหลังยอดยังอยู่ครับ ตีบิดไปไม่พ้น วางลึกมาด้านหลังยังติดจนที่ทันทุยครับ ลอยมาอัดจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับ สุดท้ายเป็นพิมพิชยาตีเกี่ยวบล็อกลงไป ตีไงก็ได้แต้มครับบีมตอนนี้
Substitution.
黒部11番に代わり17番佐藤が入ります。
ลงมาเสิร์ฟครับไอโรซาโตะ ติดเน็ตไปครับ
Substitution.
PFU4 番に代わり9番山下が入ります。続いて PFU3 番に代わり23番バルデスが入ります。
ฝั่งนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับถ้าอยากจะพลิกชนะนี่ต้องเน้นครับ ต้องต่อเนื่องหน่อยครับ กลับลงมาเสิร์ฟครับ ยามาชิตะ พิมพิชยา เนี่ยครับเกมบล็อกเกมรับเนี่ยเอาพิมพิชยาไม่อยู่ครับเสียแต้มให้ตลอดครับ
Substitution.
แล้วเป็นคนตีไม่ค่อยเสียด้วยครับส่วนใหญ่นี่คือข้ามหมดทุกลูกครับพิมพิชยา ต่ออีก2คะแนนครับในเซตนี้คุโรเบะ ทากาชิเสิร์ฟ
อ้าว
เนี่ยตามไปร้องได้อีกแล้วครับ แล้วพิมพิชยาลูกนี้
โอ้โห
ผลตีครับบอลใกล้ตะข่ายครับ
ซาโตะเซตมานี่คือลูกนั้นก็จะปลิวเข้าไปหาเสา
黒部。
ครับ
อากาศอยู่แล้วครับแต่ว่าจังหวะที่ปิดตัวเข้าไปตีบอลสวยมากครับวิทยา
ออกครับโอโนซุมะ
เอา
กลายเป็นเกมรุกไม่มีแต้มครับแหมดูไม่ดุเหมือนเซตแรกแล้วPFU เล่นไปเล่นมาเป็นคุโรเบะเอาชนะไปได้ครับเซตที่2เอาคืนได้ครับ 25-19 ครับไล่ตามมาเป็น1-1 เซตครับคู่นี้